คุณผู้ชมคะสำหรับภารกิจติดตามผู้สูญหายที่อยู่ใต้ซากตึกสตง.นะคะเราต้องบอกว่ายิ่งนับเวลาผ่านไปถึงแม้ว่าความหวังของการเจอผู้รอดชีวิตจะริบหรี่ลงเรื่อยๆแต่เรายังไม่สิ้นหวังค่ะคุณผู้ชมคะยังหวังใจกันว่าบางทีมันอาจจะมีบางช่วงบางช่องของตึกก็ได้ที่เขาอาจจะไปหลบอยู่ได้ประมาณนี้นะคะก็หวังใจว่าอาจจะได้เจอผู้รอดชีวิตแต่ปรากฏว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเจอร่างของผู้เสียชีวิตแล้ว1คนเป็นรายที่15เดี๋ยวเราไปเกาะติดภารกิจนี้ด้วยกันในวันนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม
ขอลงอีกนิดนึงช้าๆนะครับช้าๆหมูถ้าได้ยกมือยกสั่งหยุด ลงครับลง
นี่ค่ะนี่คือช่วงเวลาเที่ยงคืน 20 นาทีประมาณนี้นะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ส่งเครนยกกระเช้าขึ้นไปบนยอดซากตึกถล่มบริเวณโซนดีนะคะลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตรายที่
ครับ
15 ออกมาซึ่งเดี๋ยวคงต้องยืนยันกันอีกทีนึงว่าเป็นเพศอะไรก่อนที่จะส่งร่างไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะส่งผลให้ขณะนี้พบผู้เสียชีวิตแล้ว 15 คนบาดเจ็บ 9 คนอยู่ระหว่างการติดตามอีก 72 คนอันนี้ตัวเลขเมื่อเวลาตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากภาพของผลสแกนลักษณะ ที่เราได้เห็นกันเป็นจุดๆแล้วเกาะกันเป็นกลุ่มๆแบบนี้
ครับ
คือแม้ว่าจะยังไม่สามารถยืนยันเรื่องของสัญญาณชีพได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสแกนเนี่ยก็จะเห็นได้แค่รูปร่างคล้ายมนุษย์จำนวนมากเนี่ย คือแต่ยังไม่อาจการันตีได้แน่ชัดว่าเป็นคน 100% หรือเปล่าแต่เอาว่าที่เขาเห็นเนี่ย
ครับ
รูปร่างคล้ายๆกับมนุษย์
เหมือนพาไปเป็นกลุ่มเดียวกันอะเนาะ
ใช่อยู่ตรงนั้น
เรานึกภาพว่าบางทีเขาอาจจะกรูกันไปตรงบันไดตรงทางออกตรงอะไรก็แล้วแต่อะ
ค่ะ ประมาณ70ชีวิต
เนี่ย
ตรงนั้นที่เจอ
โอ้
นะคะแต่ว่าคือ ถึงแม้ว่าจะยังระบุไม่ได้นะแต่นี่ถือเป็นผลสแกนที่เป็นหลักฐานสำคัญเลยในการที่จะเป็นหมุดหมายให้เจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยค้นหาผู้สูญหายได้อย่างมีเป้าหมายที่แม่นยำมากขึ้นอย่างน้อยเนี่ยเอาละตรงจุดนี้ถึงแม้ว่าจะยังระบุไม่ได้ว่า
ครับ อืม
ระยะเนี่ยใกล้หรือไกลแค่ไหนลึกลงไปแค่ไหนแต่อย่างน้อยเนี่ยมันโฟกัสได้ง่ายขึ้นว่าตรงนี้นะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันทีมกู้ภัยนานาชาติที่ระดมเครน4ตัว ก็ลงพื้นที่ไปด้วยน้ำหนักเครนเนี่ยต่างกันนะคะเอาไว้ยกสิ่งกีดขวางโดยมีผู้เชี่ยวชาญมาร์กจุดเพื่อเปิดทางเข้าไปสู่โครงสร้างด้านในซึ่งท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านผู้ว่ากทมท่านก็เปิดเผยว่าจุดที่มีโอกาสพบผู้สูญหายมากที่สุดคุณผู้ชมดูตามกราฟิกนี้นะคะ
ครับ
จุดที่มีโอกาสพบผู้สูญหายมากที่สุดคือโซน B และโซน C
อื
ฝั่งขวามือนะคะโซน B และโซน C ซึ่งอยู่ติดกับทางหนีไฟที่จะไปอาคารจอดรถน่ะ เชื่อว่าหลายๆคนณเวลานั้นนะคงจะวิ่งกันไปตรงนั้น
ใช่ไหม
ส่วนโซน A โซน D เนี่ยโอกาสพบผู้รอดชีวิตน้อยมากเพราะว่าตรงโซนนั้นเนี่ยตึกถล่มลงมาซ้อนๆๆทับๆกันให้คุณผู้ชมจินตนาการภาพเหมือนแพนเค้กทับๆกันแบบนั้นนะคะ
ครับ นี่นะฮะ
ถ้าเกิดเราแบ่งเป็น quarter ใช่ไหมมี A B C D A คือด้านหน้าสุดมุมซ้าย B คือถัดเข้าไป C กับ D B กับ C เนี่ยคือจุดที่คนอยู่เยอะเพราะว่าเป็น fire exit เพราะเวลาที่มันเกิดพังทลายเนี่ยคนที่หนีมาได้ก็จะบอกว่าหนีไปทาง fire exit และที่เหลือก็จะถูกติดอยู่เพราะไอ้ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือในบริเวณ B กับ C ส่วนด้านหน้าเนี่ย A กับ D เนี่ยมันเป็นพื้น slab ที่ลงมาทับเหมือนแพนเค้กจุดนี้ต้องบอกตรงว่าโอกาสยอดรอดยาก แล้วก็อย่าไปกังวลเรื่องจำนวนมากเพราะว่าจำนวนบางทีมันก็ไม่แน่นอนว่านับอย่างเงี้ยเรา12คนเราจะนับเป็นคนตายหรือยังหรือว่านับเฉพาะคนที่เอาออกมาจากไซต์ได้มีจุดถ้าเห็นนะคือจะเห็นเช่นเห็นมือเห็นตัวที่ถูกทับอยู่แต่ว่าไม่สามารถเอาออกมาได้ทันที
นี่นะฮะแล้ว หน้าไซต์งานเนี่ยทีมข่าวของเราก็เกาะติดมาตั้งแต่เกิดเหตุเลยนะครับแล้วก็มีการรายงานความคืบหน้ากันมามีภาพหลายมุมให้ชมแต่ว่าถ้าเกิดทีมงานขึ้นภาพได้ทันนะฮะคืออยากจะให้เห็นว่า
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดู
อืม
อันนี้คือมีเหมือนกับเป็นผู้ใช้งาน Facebook นะ
ค่ะ
ค่ะ
เขา ขับรถมาแล้วถ่ายจากตรงทางด่วน
อยู่บนทางด่วน
อยู่บนทางด่วนซึ่งเป็นทางยกระดับนะคุณผู้ชมนะเขาบอกเขาช็อกไปเลยอ่ะเพราะว่า
ค่ะ
มันของจริงไซต์งานจริงมันสูงมาก
ค่ะ
สูงกว่าทางด่วนอีกนะฮะ
ค่ะคือเขาบอกว่าลักษณะของการถล่มทับซ้อนๆกันมาเนี่ยถ้าเทียบเนี่ยซากปรักหักพังเนี่ยเท่ากับตึกหลายชั้นมาก
แล้ว ครับ ใช่
นะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่พถ.เนี่ยก็เข้าเก็บเฉพาะชิ้นส่วนที่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้อาคารพังถล่มลงมาโดยเฉพาะจุดวิกฤตแล้วค่ะหลังจากที่มีดราม่าก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะทำไมไม่เข้าไปเก็บตัวอย่างสักทีทำไมถึงเก็บได้ช้านะคะนะล่าสุดคือสามารถเข้าไปได้แล้วนะคะ ขณะเดียวกันทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีท่านก็สั่งการในที่ประชุมครม.ให้ตรวจสอบทุกโครงการที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างตึกสตง.ได้รับสัมปทานแล้วก็ให้ลงลึกไปถึงว่าทำโครงการไหนบ้างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุสลดซ้ำรวมทั้งให้แต่ละกระทรวงหามาตรการที่ชัดเจนอาทิเร่งออกมาตรการตรวจสอบอาคารสูงเร่งเพิ่มเติมเรื่องของหลักสูตรและแผนการรับมือภัยธรรมชาติในทุกๆรูปแบบโดยมีบิ๊กหนูอนุทินค่ะเป็นประธานให้เร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริงภายใน7วันนะคะหากมีความผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดกันต่อไปด้วยค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมที่เจ้าหน้าที่เองก็ทำงานแข่งกับเวลาทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงทีนี้เราไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะจากแผ่นดินไหวในพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างอย่างที่ปภ.เชียงใหม่ค่ะมีการสรุปความเสียหายนะคะบอกว่ามีทั้งหมดใน 25 อำเภอปรากฏว่า
ครับ
23 อำเภอค่ะที่ได้รับผลกระทบเกิดความเสียหายขึ้นแต่ก็เคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะโดยจุดที่ได้รับความเสียหายก็อย่างเช่นบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนมากกว่า 200 หลังคาเรือนอาคารสูงอีก 4 แห่งวัดโบราณสถานแล้วก็เจดีย์ 32 แห่งมีโรงเรียนอีก 7 แห่งแล้วก็โรงพยาบาลอีก 15 แห่งค่ะส่วนเรื่องของผลการตรวจสอบอาคารที่สำคัญ 39 แห่งในตัวเมืองเชียงใหม่พบว่า25 อาคารเนี่ยนะคะ 25 แห่งเองเนี่ยยังคงมั่นคงแข็งแรงดีใช้งานได้ตามปกติยกเว้นอาคาร 3 แห่งที่อาจจะมีความเสียหายบริเวณผนังร้าวนะคะหรือว่าปูนฉาบที่มันหลุดร่อนอันนี้ก็อยู่ระหว่างการซ่อมแซมก่อนที่จะให้ผู้พักอาศัยเนี่ยกลับเข้าไปอยู่กันได้แต่ว่ามันมีอาคารอยู่ 3 แห่งค่ะที่พบว่าโครงสร้างอาคารเนี่ยเสียหายจึงมีคำสั่งห้ามใช้อาคารนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน1แห่งมีคอนโดมิเนียมที่พักด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่เองยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอาคารอีก 8 แห่งรวมถึงมีการรายงานผลการตรวจสอบสะพานทุกประเภทในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยมากกว่า 1,100 แห่งและทางลอดอีก 15 แห่งปรากฏว่าไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับไปดูที่เพจของทางคุณกันจอมพลังเนี่ยฮะลงคลิปแล้วก็ลงภาพแล้วก็เขียนบรรยายโพสต์เอาไว้นะบอกว่าเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ศูนย์พักพิงของทางทีมงานคุณกันจอมพลังเนี่ยมีคนเข้ามาป่วนครับเป็นชายเมานะข้อความเนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่าศูนย์พักพิงผมใครมาเลอะเทอะผมไม่เอาไว้เป็นคนเร่ร่อนแต่ทำตัวน่ารังเกียจเมาแฝงตัวมาลวนลามญาติผู้ประสบภัยที่ยังไม่ได้เตียงหน้าศูนย์พักพิงของผมแถมจะเล่นทีมงานตัวเล็กของผมด้วยผมจึงมาเฉดหัวไล่ด้วยตัวเองนะระหว่างเดินทางเวรกรรมตามทัน โดนชาวบ้านตุ๊บเข้าไปหลายทีจนร้องโหยหวนเตือนใครที่จะมาซ่าหรือว่าก่อเรื่องที่นี่ซ้ำเติมผู้ประสบภัยถือว่ามีเรื่องกับผมและที่นี่กรรมตามสนองแรงมากนี่นะแล้วก็มีอัปเดตการช่วยเหลือเพิ่มเตียงอะไรต่างๆลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์เดี๋ยวคอมเมนต์ค่อยกลับมาเนาะปล่อยเสียงกันก่อนครับ
นะอย่าอ้างเหตุผลเมานะมันเรื่องของจิตสำนึก รู้ป่ะ แล้วทีมงานกูตัวเล็กแหมมึงจะเล่นทีมงานกูเหรอวันนี้เนี่ยกูก็มาให้เต็มเครื่องเหมือนกัน
ไม่เคยคิดเลยพี่ ไม่เคยคิดทำทีมงานพี่แล้วก็ทุกคนในพื้นที่ผมไม่เคยทำอะไรใครเลยพี่
เมื่อคืนผู้หญิงเขาร้องอยู่ผู้หญิงเขาบอกอยู่ว่ามึงไปเจาะแจ๊ะเขา
แต่ผมไม่ได้ไปลวนลามอะไรเขาเลยนะ
โอ้โหเขาร้องกันมาเขากลัวจะออกจากศูนย์กูไม่รู้กี่คน
โอ้เป็นยังไงล่ะ
ค่ะยืนคอตกเลย
เออ
ยืนคอตกเลยโดนคุณกันดุเข้าไปนะครับ
ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่
ค่ะ
แล้วก็
คุณกันที่ดุกระหน่ำด้วยคอมเมนต์อีก
เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะเป็นยังไงล่ะเนี่ยอ่ะสั่งสอนสักทีนะแก่ขนาดนี้ยังบ้ากาม
อืม
ต้องเจอนะรูปในภาพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
รูปอะไรคุณผู้ชมก็ดูเอานะคะแต่ขณะเดียวกันมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็เป็นคอมเมนต์ชื่นชมคุณกันเข้ามานะคะอย่างบางท่านบอกว่าขอบคุณคุณกันนะคะที่ห่วงใยใส่ใจดูแลญาติผู้ประสบภัยถ้าไม่ได้คุณกันเนี่ยพวกญาติผู้ประสบภัยก็คงลำบากกว่านี้ขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะคะ
เท่านั้นจุดๆเนาะ กับ กับ ก็เห็นว่าได้รับความร่วมมือเยอะเลยนะครับจากห้างแถวนั้นด้วยฮะให้ใช้สถานที่แล้วก็มีแบบได้รับบริจาคพวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเต็นท์นี่ติดแอร์นะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
นอนติดแอร์นะครับแล้วก็มีที่ชาร์จแบตมีไฟฟ้ามีห้องน้ำอะไรให้ใช้แบบ
อำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ
ครบเลยอ่ะ นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกได้หลายคนก็บอกว่าแน่นอนอ่ะเราก็ไม่อยากไปอยู่ในสถานการณ์หรือว่าพื้นที่แบบนี้แต่ว่าพอมันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วนี่คือความช่วยเหลือนะคะน้ำใจของสังคมนั่นเองคุณผู้ชม
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ